วันนี้พามาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ร้าน Zipunto ค่ะ วันนี้วันเกิดสามีนะคะ ก็เลยมาทานอาหารญี่ปุ่นกัน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันเกิดสามีค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ อันนี้เป็นโตะสเต็กไก่นะคะ อันนี้จะเป็นทาโกยากินะคะ
เอาเปล่าเทียนเลย
อ่ะเป่าเทียนให้ป๊าป๊าเลย Happy birthday ป๊าป๊าเลย Happy birthday ป๊ายัง Happy birthday to you อ่ะช่วยป๊าป๊าเป่าเร็ว
เอาเปล่า มีน้ำลายมีน้ำลาย
<laughs>
อ่ะกินได้เลย อ่ะกินได้ เนี่ยเนี่ยมามัม เนี่ยอร่อยน้องเพชรมามัม มามัมไหม
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ่ะปล่อยรถเข็นไป